การบิณฑบาตเป็นกิจวัตรที่พระภิกษุได้ประพฤติปฏิบัติ นอกจากเป็นการออกไปเพื่อรับภัตตาหารที่ญาติโยมถวายด้วยวิธีตักบาตรแล้ว ยังเป็นการสร้างศรัทธาให้แก่ผู้ที่ยังไม่ศรัทธา เสริมศรัทธาให้แก่ผู้ที่ศรัทธาแล้วให้ศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยมีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. ก่อนออกบิณฑบาตให้สำรวจบาตร ตรวจดูเครื่องนุ่งห่ม และความสะอาดของร่างกาย 2. ขณะบิณฑบาตเดินให้เป็นระเบียบเป็นแถวด้วยอาการสงบ ทอดสายตาลงต่ำประมาณ 3 เมตร 3. ขณะรับภัตตาหารให้รับด้วยอาการสำรวมไม่มองหน้าญาติโยม 4. ขณะบิณฑบาตนอกจากสำรวมกายวาจา แล้วต้องสำรวมใจต้องตรึกธรรมะเพื่อให้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีแก่ญาติโยม การรับบิณฑบาตมีสองแบบ 1. การรับบิณฑบาตแบบใส่สลกบาตร ใช้สำหรับบิณฑบาตประจำวัน มีขั้นตอนดังนี้ 1. ใส่สลกบาตรให้เรียบร้อย ไม่ต้องใส่ขาบาตร กะประมาณสายบาตรให้พอดีกับตัว คือระดับสะดือ หรือต่ำกว่าเล็กน้อย 2. ต้องคล้องสายบาตรที่ไหล่ซ้าย บาตรอยู่เยื้องทางขวาของลำตัว ขณะคล้องบาตรให้แนบกับลำตัวเพื่อป้องกันบาตรหล่น 3. ขณะเดินบิณฑบาตมือข้างซ้ายปล่อยข้างลำตัวตามสบาย มือขวาจับฝาบาตรใช้นิ้วหัวแม่มือกดฝาบาตร นิ้วทั้งสี่ที่เหลือแตะที่ตัวบาตร 4. เมื่อจะรับบาตรให้หันตัวไปทางญาติโยมห่างพอประมาณ ใช้มือขวากดฝาบาตรให้ฝาบาตรเปิดเสมอขอบปากบาตรและใช้มือซ้ายประคองบาตร 5. การเปิดฝาบาตร ให้จับฝาบาตรด้านขวา เปิดด้านขวา นำฝาบาตรมาแนบกับตัวบาตรด้านขวามือ เมื่อรับบาตรเสร็จ ให้ปิดฝาบาตรเบาๆ
สวยงดงามตะการ แผ่นดินนี้อุดมสมบูรณ์บูรณ์บูรณ์ฟ้าใสใสหัวใจชื่นบาน
2. การบิณฑบาตแบบไม่ใส่สลกบาตร ใช้สำหรับบิณฑบาตในงานบุญใหญ่ เช่น งานวิสาขบูชา งานวันมาฆบูชา ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. การถือบาตร การถือบาตรก่อนบิณฑบาต ให้อุ้มบาตรด้านขวา หันปากบาตรแนบกับลำตัวบริเวณอกขวา 2. เมื่อลงเดินบิณฑบาตให้อุ้มบาตรด้วยมือทั้งสองข้าง โดยให้บาตรอยู่บริเวณหน้าท้องหรือสะดือ 3. ให้เดินเว้นระยะห่างแต่ละรูปพอประมาณ 2-3 เมตร 4. เมื่อบาตรเต็ม ให้เดินเฉียงไปข้างหน้า 3-5 เมตร ยื่นให้อุบาสกทั้งบาตรเลย เมื่ออุบาสกถ่ายของจากบาตรลงตะกร้าแล้ว ให้รับบาตรคืน ให้เดินกลับเข้าแถวโดยไม่แซงกัน 5. เมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้ว ให้อุ้มบาตรแนบลำตัวตามเดิม
ใสหัวใจชื่นบาน น้ำใส